มีคนมาชวนที่จะให้มองเป็นธุรกิจ แต่ผมไม่มองเป็นธุรกิจ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนอายุ3ประมาณ40ละไม่ใช่3ตอนอายุ40ผมรู้จักอะโทมี่ตอนนั้นเนี่ยคือผมเกษียณตัวเองพอดีคำว่าเกษียณคือไม่ค่อยอยากจะทำงานแล้วนะฮะเกษียณมาตั้งแต่อายุ38ผมก็เลยมีโอกาสแนะนำให้เพื่อนสนิทก็คือคุณแทนฮะเข้ามารู้จักกับอะโทมี่คุณแทนเห็นอะไรบางอย่างมากกว่าผมไงฮะเขาก็เลยก้าวล่วงหน้าไปกว่าผม
ค่ะ
จนผ่านไปประมาณ2ปีแล้วนะฮะมาจนถึงประมาณเนี้ยต้นปีที่มา ผมเลยมองว่านะฮะเห็นคือใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งทานและทาอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็เห็นผู้คนนะฮะในที่เข้ามาจอย อะโทมี่นะครับแยะมากมายเลยโดยเฉพาะคุณแทนที่เป็นเพื่อนสนิทที่เราแนะนำมา
ค่ะ
ผมตีความเอาง่ายๆเลยนะฮะสั้นๆเลยคือผมมองว่าอะโทมี่คือความหวังคำว่าความหวังที่นี้อะไรครับสองอย่างเลยก็คือถ้าว่าเรามองเราทำอะโทมี่เป็นธุรกิจเราสร้างธุรกิจแล้วเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพและความงามด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนึกออกไหมครับ ถ้าเราทำให้สุขภาพของตัวเราและมวลมนุษยชาติดี นะฮะทำให้มันดีแล้วระหว่างที่เราทำให้มันดีมันสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้ด้วยผมมองว่ามันมีแต่ข้อดีอ่ะมันมองมันคือความสุข มันไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะมันเป็นระดับโลกเลยนะครับและโดยเฉพาะใน 2-3 ปีหลังมันไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะที่เศรษฐกิจโลกแย่เนี่ยมันแย่มาตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเรื่อยๆและปีหน้าจะหนักกว่านี้อีกนึกออกไหมครับแต่วันนี้ครับคุณอุ๊ถ้าเราทำธุรกิจ นะฮะสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยสิ่งมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพงามอยู่แล้วนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่
ค่ะ
มนุษย์ทุกคนนะทุกครัวเรือนไม่น่าจะปฏิเสธข้อนี้มันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มต้นที่จะ เข้ามาจอยกับอะโทมี่นะครับในลักษณะของการทำธุรกิจอย่างจริงอย่างจังนะครับ
ค่ะ